สวัสดีครับ ผมดงนะครับ เข้าสู่ตอนที่สองของ TPIPP นะ ตอนนี้จะเป็นการดูงบการเงินนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะ จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เต็มปีนะ แล้วก็ล่าสุดก็คือ quarter ที่หนึ่งของปี สองสอง นะครับ ที่เพิ่งประกาศออกมาเนี่ย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกัน ขอ recap สั้นๆในตอนที่หนึ่งนะครับ เราพูดถึงลักษณะการประกอบธุรกิจนะ ของ TPIPP เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจโรงไฟฟ้านะ รายได้มาจากการขายไฟนะครับ การที่รายได้จะเพิ่มขึ้นได้เนี่ยก็ต้องมีการขยายโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ทีนี้เมื่อพูดถึงรายได้เนี่ย มาดูที่สัดส่วนรายได้ของ TPIPP เนี่ยเขาก็จะมีรายได้ที่มากที่สุดเนี่ยมาจาก อี แก Adder นะครับ ซึ่งเป็นรายได้จาก Adder แต่ว่า Adder เนี่ยก็จะทยอยหมดไปนะ แต่ก็ยังมีค่าไฟที่เป็นค่าไฟฐานนะครับ อี แก Base เนี่ยประมาณ สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ สั้นๆก็ประมาณนี้นะครับ ขอเริ่มจากงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จก่อนนะครับ เริ่มจากยอดขายเนี่ยก็จะเห็นว่า ยอดขายเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขามียอดขายที่นิ่งๆนะครับ เริ่มทรงๆนะ TPIPP เนี่ยก็มียอดขายนิ่งๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมียอดขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทนะ ซึ่ง quarter ที่หนึ่งของปี สองสอง เนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ เติบโต ห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับ quarter ที่หนึ่งทำได้ สองพันแปดร้อยหนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะถัดมาในส่วนของกำไรขั้นต้นนะจะเห็นว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยที่มากที่สุดก็คือในปี สองพันยี่สิบ นะครับทำได้ ห้าพันเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทนะแต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ลดลงมาเล็กน้อยนะตลอดทั้งปีทำได้ สี่พันเก้าร้อยสามสิบจุดเก้า ล้านบาท ในส่วน quarter ที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยทำได้ แปดร้อยแปดสิบแปดจุดสี่ ล้านบาท ซึ่งถือว่าลดลงจากปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งกำไรขั้นต้นเนี่ยก็คือเอารายได้จากการขายไปลบด้วยต้นทุนการขายนะ แสดงว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาอาจจะมีต้นทุนอะไรบางอย่างที่เพิ่มขึ้นนะครับ มันก็เลยส่งผลให้กำไรขั้นต้นเนี่ยของปี สองสอง เนี่ยลดลงนะครับ เราก็จะเห็นภาพประมาณนี้ ใน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเราพูดถึงลักษณะการประกอบธุรกิจของ TPIPP ใช่ไหม เขาจะมีในส่วนของถ่านหินด้วยนะ ที่กำไรขั้นต้นใน quarter ที่หนึ่งของปี สองสอง ลดลงเนี่ย มันอาจจะมีต้นทุนอะไรบางอย่างที่เพิ่มขึ้นนะเราก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะครับ ถัดมาเนี่ยจากกำไรขั้นต้นนะนำมาทำเป็นอัตรากำไรขั้นต้นจะเห็นว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีอัตรากำไรขั้นต้น สี่สิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าอัตรากำไรขั้นต้นที่มากที่สุดก็คือในปี สองพันสิบเก้า นะครับทำได้ สี่สิบเจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ใน quarter ที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีอัตรากำไรขั้นต้นลดลงนะทำได้ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง ซึ่งถือว่าลดลงเป็นอย่างมากเมื่อเทียบใน quarter ที่หนึ่งย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมานะครับเมื่อเราทำข้อมูลย้อนหลังเนี่ยเราก็จะเห็นพัฒนาการของบริษัทนะครับแต่แน่นอนว่าอัตรากำไรขั้นต้นค่าที่มากก็คือค่าที่ดีนะครับถัดมาในส่วนของรายได้รวมนะจะเห็นว่ารายได้รวมเนี่ยมากที่สุดก็คือในปี สองพันยี่สิบ นะครับทำได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ทำได้ หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดสาม ล้านบาท ซึ่งมาดูใน quarter ที่หนึ่งของปี สองสอง นะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะ มีรายได้รวมหรือว่า Revenue เนี่ย สองพันแปดร้อยเก้าสิบสี่จุดหก ล้านบาท ซึ่งถือว่าเติบโต หกจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ในส่วนของรายได้รวมเนี่ยถือว่าเติบโตนะครับ ถัดมาในส่วนของกำไรสุทธิเนี่ยจะเห็นว่า กำไรสุทธิเนี่ยที่มากที่สุด ถ้ามองย้อนหลังไปก็คือในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทำได้ สี่พันหกร้อยหกจุดแปด ล้านบาท แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง ใน quarter ที่หนึ่งเนี่ยถือว่ามีกำไรสุทธิลดลงนะ เมื่อเทียบย้อนหลังปี สองสอง เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ทำกำไรสุทธิได้น้อยที่สุดใน quarter ที่หนึ่งนะครับ กำไรสุทธิก็คือเอารายได้รวมนะ ลบด้วยต้นทุนการขาย ลบค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะครับ ลบดอกเบี้ย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยลบด้วยภาษี นะ กำไรสุทธิเนี่ยเขาจะชอบเรียกว่า bottom line นะครับ ก็คือบรรทัดสุดท้ายนั่นแหละ แน่นอนว่าค่าที่มากก็คือค่าที่ดีนะ แต่ว่าบริษัท TPIPP เนี่ยในปี สองสอง เนี่ยมีการทำกำไรสุทธิได้ลดลงนะ โดยเฉพาะใน quarter ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะต้นทุนอะไรบางอย่างที่เพิ่มขึ้นนะครับ มันก็เลยสะท้อนมาที่กำไรสุทธิใน quarter ที่หนึ่งเนี่ย ก็ลดลงมาอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าใน quarter ที่สองจนถึงสิ้นปีเนี่ยบริษัทจะสามารถทำกำไรสุทธิได้ดีขึ้นหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าบริษัทมีการเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ของโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้รายได้เพิ่มขึ้น และสุดท้ายเนี่ยกำไรสุทธิก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะ อีกทางนึงบริษัทก็อาจจะมีการ ไป เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ หรือว่ามีการไปซื้อกิจการมา มันก็จะทำให้ มีการ contribute รายได้เข้ามา แล้วก็กำไรสุทธิเข้ามานั่นเอง เดี๋ยวเราก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ ถัดมาเนี่ยจากกำไรสุทธินำมาทำเป็นอัตรากำไรสุทธิจะเห็นว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ใน quarter ที่หนึ่งเนี่ยมีอัตรากำไรสุทธิ ยี่สิบเก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราดูย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ถือว่าทำได้น้อยที่สุดนะครับ ส่วนที่มากที่สุดเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในปี สองพันสิบเก้า นะทำอัตรากำไรสุทธิตลอดทั้งปีได้ สี่สิบสองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ อ่า ก็ถือว่ามีอัตรากำไรสุทธิที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนนะ ปัจจุบันเนี่ยมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ย ศูนย์จุดห้าสาม เท่านะ หนี้สินต่อทุนตรงนี้ก็คือเราคัดเฉพาะหนี้สินที่มีดอกเบี้ยนะ ก็คือเอาหนี้สินรวมทั้งหมดตั้งไปลบด้วยเจ้าหนี้การค้านะครับ เพราะว่าเจ้าหนี้การค้าเนี่ยไม่มีดอกเบี้ยนะ คือเราไปติดเงินเขานะครับ หารด้วยทุนก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย พวกเราเนี่ยแหละครับ ตัวตั้งคือหนี้สินที่มีดอกเบี้ยนะ ตัวหารคือทุนนะ พวกเราเนี่ยครับ ดังนั้นค่าที่ออกมาเนี่ยมันควรที่จะเป็นยังไงนะ มันควรที่จะน้อยใช่ไหม เพราะว่าความเสี่ยงก็น้อยกว่านะ ซึ่ง TPIPP เนี่ยก็มีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนเพียง ศูนย์จุดห้าสาม เท่า ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มากนะครับ ในธุรกิจที่เป็นประเภทโรงไฟฟ้านะ เนื่องจากโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีการลงทุนในครั้งแรกสูง เพราะว่ามีการสร้างนะสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะใช้เงินลงทุนในครั้งแรกสูง แล้วก็บางบริษัทเนี่ยก็อาจจะมีการไป Project Finance นะ หรือว่ายื่นกู้นะ Project Finance แล้วกันนะครับ Project Finance นะ ซึ่งอาจจะใช้เงินตัวเองบางส่วน แล้วก็กู้เงินธนาคารมาบางส่วน มันก็จะทำให้อัตราส่วนหนี้สินที่มีดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าบริษัทที่ทำธุรกิจที่เป็นโรงไฟฟ้าและมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนน้อยนะครับ เขาก็จะสามารถขยายกิจการได้อีกมากในอนาคต เพราะว่าสามารถไปยื่นกู้ แล้วก็สามารถรันโครงการได้ และก็ขายไฟได้ มันก็จะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถเติบโตไปข้างหน้าได้นะครับ ณ ที่นี้เนี่ยถือว่า TPIPP เนี่ยก็ยังมีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนไม่ได้มาก ถ้าเรามองอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถัดมาในส่วนของ อี บิท กับ อี บิทด้า เอาง่ายๆทั้งสองค่าเนี่ยค่าที่มากก็คือค่าที่ดีนะ จะเห็นว่า อี บิท ในปี สองสอง quarter ที่หนึ่งเนี่ยทำได้ สามสิบสี่จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น อี บิท Margin และในส่วนของ อี บิทด้า Margin เนี่ยก็ทำได้ สามสิบแปดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าลดลงจากปีที่ผ่านๆมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวเราก็ติดตามใน quarter ที่สองจนถึงสิ้นปีเนี่ยจะทำผลงานกลับมาได้ดีไหมนะ นักลงทุนก็ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตให้เรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นภาพสรุปในส่วนของงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับ เมื่อเราเอาข้อมูลมาทำเป็นกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นยอดขายกำไรขั้นต้นรวมรายได้และก็กำไรสุทธิในปี สองพันยี่สิบ และก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมาเทียบกันนะ ตลอดทั้งปีเนี่ยก็จะถือว่าทำได้ใกล้เคียงกัน แต่ว่าพอมาดูใน quarter ที่หนึ่งนะของปี สองสอง เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีกำไรสุทธิที่ลดลงจากปีที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีต้นทุนอะไรบางอย่างของ TPIPP เนี่ยที่เพิ่มขึ้นนะ มันเลยสะท้อนมาที่กำไรสุทธิที่ลดลงนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราอย่าลืมว่าโรงไฟฟ้าของเขาเนี่ยถ้าโรงไฟฟ้าเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นนะรายได้เขาจะต้องเท่าเดิมนะ แต่ว่าถ้ามีต้นทุนอะไรบางอย่างที่เพิ่มขึ้นเนี่ยกำไรก็จะลดลงทันทีนะ ก็ถือว่า make sense นะครับ ทีนี้ในส่วนของหนี้สินต่อทุนเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มากนะครับ เพียง ศูนย์จุดห้าสาม เท่า ดังนั้นเนี่ยถ้าบริษัทต้องการที่จะขยายกิจการในอนาคตเนี่ยสามารถไปยื่นกู้นะหรือ Project Finance กับธนาคารได้ นะดังนั้นเนี่ยบริษัทน่าจะสามารถขยายกิจการได้ในอนาคตนะครับก็น่าจะขยายได้ไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนก็ยังไม่ได้มากนะถัดมาในส่วนของงบแสดงฐานะการเงินนะเราก็ดูว่าบริษัทมีความแข็งแกร่งไหมนะแล้วก็ดูจากสินทรัพย์รวมเนี่ย จะเห็นว่า TPIPP นะครับมีสินทรัพย์รวมที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจะเห็นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ยถือว่าบริษัทมีสินทรัพย์รวมที่เพิ่มขึ้นนะปัจจุบันเนี่ย สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาทนะครับและในส่วนของที่ดินอาคารและอุปกรณ์เนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจะเห็นในปี สองสอง เนี่ยมีที่ดินอาคารและอุปกรณ์ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบจุดแปดหนึ่ง ล้านบาทอ่าก็ถือว่าบริษัทมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสัญญาณหนึ่งนะครับถัดมาในส่วนของหนี้สินเนี่ยจะเห็นว่าหนี้สินเนี่ยมีเพิ่มขึ้นนะปัจจุบันเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าสี่ ล้านบาท ซึ่งหนี้สินที่แสดงในงบแสดงฐานะการเงินเนี่ยก็อาจจะเป็นหนี้สินที่เพิ่มขึ้นจากการขยายกิจการนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นการขยายโรงไฟฟ้าหรือว่ากำลังสร้างโรงไฟฟ้าอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ และในส่วนของกำไรสะสมเนี่ยเราจะเห็นว่าบริษัทถือว่าบริษัทมีกำไรสะสมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีกำไรสะสม แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดสามสี่ ล้านบาทนะถือว่าดีมากๆนะครับเป็นสัญญาณที่บริษัทเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ เราก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะครับในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับก็แสดงว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยนักลงทุนก็ให้ความเชื่อมั่นกับบริษัท TPIPP เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆผมขอสรุปในส่วนของงบแสดงฐานะการเงินของ TPIPP นะจะเห็นว่าบริษัทเนี่ยมีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็กำไรสะสมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ บริษัทที่ดีเนี่ยก็มักจะมีสินทรัพย์รวมและก็กำไรสะสมที่เพิ่มขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับให้ดอกจันสามดาวไว้เลยนะครับปัจจุบันเนี่ยมีสินทรัพย์รวม สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาทแล้วก็มีกำไรสะสมเนี่ย แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดสามสี่ ล้านบาท นะถือว่าดีมากๆนะครับ ในภาพของงบการเงินในส่วนของงบกำไรขาดทุนและก็งบแสดงฐานะการเงินก็ประมาณนี้นะครับในตอนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของงบกระแสเงินสดนะแล้วก็ดูเปรียบเทียบคู่แข่งในอุตสาหกรรมแล้วก็จะมีการประเมินมูลค่าหุ้นให้ด้วยนะครับสำคัญเลยทีเดียวนะในตอนที่สามในตอนถัดไปนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนนะโดยเฉพาะที่เป็นมือใหม่ที่ต้องการที่จะศึกษาพื้นฐานนะครับหากเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ